แล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้แหละครับ ยุบพรรคมันไม่รู้กี่พรรค แล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้แหละครับ ที่สร้างผู้นำไทย สามปีสามคน ก็รัฐธรรมนูญฉบับนี้แหละ คนที่ผ่านเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่ง ไม่ได้ตั้งรัฐบาล ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละก็เข้าใจกัน ก็ด้วยความจำเป็นก็จนไหลจนมาถึงที่สองต้องตั้ง จนวันนี้ไหลมาถึงอันดับไหนแล้วครับเนี่ย ประชาชนได้เลือกเป็นเสียงส่วนใหญ่ไม่ได้ตั้งรัฐบาลวันนี้ แล้วมันสื่อเจตนารมณ์ประชาชนได้ยังไงอ่ะ ประชาชนเลือกมากที่สุดไม่ได้ตั้ง แล้วเลือกอันดับสามอันดับสี่วันนี้ได้ตั้ง อันดับหนึ่งอันดับสองนั่งดู ก็ฉบับนี้แหละ แล้วฉบับนี้ก็พยายามที่จะโฆษณาชวนเชื่อ ว่าเป็นฉบับปราบโกง ปราบโกง นักการเมืองที่มาจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ต้องได้นักการเมืองที่สะอาดบริสุทธิ์มีคุณธรรมมีมาตรฐานจริยธรรมออกข้อบัญญัติจริยธรรมเรียบร้อย แต่วันนี้ดูสิครับ ดูหน้าตารัฐบาลดิ จริยธรรมเป็นไง แล้วถ้าไม่มีจริยธรรมกัดกั้นได้ไหม ก็ไม่ต้องไปอธิบายขยายความรู้กัน วันนี้ต้องบอกตรงๆว่าคนที่จะทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้สำเร็จ คือพรรคแกนนำรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยเท่านั้น พรรคอื่นก็คือต้อง ช่วยต้องดันต้องก่อให้เกิดต้องสนับสนุน แต่พรรคที่จะชี้ขาดว่า แก้ได้ไม่ได้ คือพรรคภูมิใจไทย ขออนุญาตเอ่ยนามทำไมถึงบอกแบบนั้น หนึ่งวันนี้ ท่านเป็นแกนนำรัฐบาล แล้วท่านก็รวบรวมสมัครพรรคพวกมีมือ เยอะขึ้นทุกวัน ก็อาจจะเป็นเสียงข้างมากในเร็วๆนี้ และที่สำคัญที่สุด รัฐสภาเป็นคนชี้ขาด การแก้ครั้งนี้อย่าไว้วางใจ อย่าคิดว่าง่าย ทุ่มเต็มที่แล้วอย่าคิดว่าง่ายเพราะ เราไป เชิญ ใครไม่รู้มาขึ้นธรรมาสน์เทศเขาจะเทศให้เราไหมเพิ่งปล้นไปเมื่อวาน จะเทศออกมาคำไหน คือพูดง่ายว่าคนไม่อยากแก้ เราไปบังคับเขามาแก้ แต่คนอยากแก้นี่ เราไม่ให้โอกาสร่วมมือกันแก้ เพราะนั้นท่านประธานที่เคารพที่พูดมาทั้งหมดนี่ก็อยากจะย้ำว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ก็จำเป็นต้องแก้ถ้าไม่สำเร็จ ผมมองเห็นว่าอนาคตประเทศเราข้างหน้าประชาชนที่รอคอยการแก้ปัญหาจากเรานี่มันก็จะมืดมนครับท่านประธานครับ